เบิ่งเบิ่งในรูปเอา เขาเจ้าไปเบิ่งหลายแล้วล่ะพวกเจ้า โอ้ใช้สิจะย่างไปหันใช้เวลา สองชั่วโมง สองชั่วโมงบ่บ่อันนี้หลายกว่านั้นอีกพุ่นล่ะ ขึ้นลงไปสิฮอดที่เบิดอะ เขาเจ้าพญานาคจูบดอกไฟเพิ่นหลวงปู่ซุย
ครับ
จูบเขาเจ้าสิเล่นแสงเล่นกันเนี้ยกันนั่นนะ
ครับยามกลางเว็นเลยเหรอว่าติครับป๊าด
เออสี่ห้าโมงแลงอ่ะ เพิ่นไปส่งน้ำหลวงปู่อะ เพิ่นเว้าไป ไปกราบไปเอไปกราบเพิ่นน่ะนะ
ครับ
เพิ่นเว้า
หลวงปู่ทุยเว้าให้ฟังแม่นบ่ครับ
เออ
ว่ามาจากไสมาจากภูงัวหม้องหั้นหม้องนี้เพิ่นก็สิเว้าให้ฟังเลยเนาะครับ
เพิ่นเพิ่นเคยมาอยู่นี่เนาะ เคยมาภาวนาอยู่ที่ มันทำ ที่ป้าเป็นคนทำเย็น ก็คือ ตามชาวบ้านเขาจะว่าก็คือ ทำที่หลวงปู่ขาวมันติดพญานาค พญานาคมีสายพิธีเลย
ครับ
ไปคิดแบบ
คือบ่ให้มากวนผู้ภาวนาเลยเนาะครับ
งานที่ที่ดีพญานาคที่ดี
ครับ
ไม่ได้คือหน้าบ่ได้หรอก สั้น มีข้างยังกลมเส้นหนึ่ง เวลา
มี
ย่างยังกลมก็เนี่ย
หลวงปู่ไม่มีหลวงปู่มาอยู่ย่างบ่ครับนี่
นี่ก็ก็อยู่ทำนั่นก็มายางขึ้นมายางนี่
โอ้ครับหลวงปู่ทุยหลวงปู่ มาขึ้นมานี่สวัสดีครับ
เวลามาเบิ่งสร้างขี้เกียจก็มาเบิ่งนี่ เวลาสร้างมันออกมา ตะกี้แม่ซี่สิอยู่หั่น
ครับ
แม่ซี่อยู่หม่องเดินนั่น อันนี้คือดอนวัดนี่วัดสิอยู่พูนทางในตั้งแต่หลวงปู่จวนหลวงปู่ขาวอยู่
ครับ
อ๋อตะกี้ตะกี้มีวัดที่นี่มั้งครับ
แม่นเพิ่นเฮ็ดวัดอยู่พี่อยู่ทางในในป่านั่น มัน สร้างเวลามันออกมามันสิออกมานี่เดินนี่
อืมครับ
บึมบั่มบึมบั่มมันสิออกมาจากหม่องนอนมันมันสิมาหากินอยู่นี่กินน้ำมันสิมาเล่นน้ำอยู่นี่
ครับ
ทาง มองหันเนี่ยเฮาย่างมาแต่พุ่น ย่างมาพุ่นแล้วก็ย่างลัดมานี้ไปนี้นี่ เฮาไปหันไปหันไปหันลงไปทำขามพุ่น เฮาก็โค้งมานี้ เฮาก็โค้งมานี้ แล้วเฮาก็